น้องกีม พ่อไม่ใส่รองเท้าอีกแล้ว
อ่ะ หยุดได้ละ
เจอกันแล้วนี่911อ่ะ ก็นั่นไงถามไปแล้วไม่มีก็ อย่างอื่นซื้อไว้เต็มเลย อย่างอื่นซื้อไว้แล้ว
เทลงไปพูด นี่นะมีบัตรเครดิตด้วยมีนาฬิกาด้วย
รางวัลที่หนึ่งก็ซื้อแล้ว
โอ้โหครบแล้ว
นั่นแหละเผื่อไปเที่ยวเมืองนอกไง
มันควรจะเป็นของยามเมษา ของเป็นหนึ่งนี่นะ
องค์บ้าก็ทันสมัยอยู่แล้ว
เป็นไม่รู้จัก ของเป็นไม่อยากเป็น
ใช่ใช่ได้ไปตั้งหลายเที่ยวนะ
พลาสติกของจีนนี่มันห่วยจริงๆ แกมันยังไงไม่รู้มันขาดก็ลูกมันได้ไม่เหนียว
เนี่ย
ไม่เหมือนของบ้านเราแกะเพราะเป็นแผ่น
รองเท้าด้วย
รองเท้าน่ารักคุกคุกคุกคลิ
สวยไหม
เฮ้ยขอกงแน่เลย
มาแม่กงดิ
อืมฮะ
ขอมาก
มาไหม
แม่มีส้นด้วยวะ
หอย
แม่เหมือนของจริงเลยวะ
มา ลาย
นี่ดูดิของอากงดูดิ
ไว้มีสูตร
โตมาแล้ว
ไอ้ลายนี้มันยี่ห้ออะไรนะหลุย
<laughs> นี่ไว้มีไฟแช็กด้วยเนี่ยนี่ โทรศัพท์รุ่นใหม่ด้วยมึง <laughs> รุ่นใหม่รุ่นใหม่
3 ปีแล้วเว้ย
มียี่ห้อด้วยนะเนี่ยโอ
อากงบอกว่า
้
สตีฟจ็อบไปเปิด iPhone 5 ที่นู่นแล้ว
ให้ข้างหลังก็จะจุดประทัด ทีมไปตรงนู้นดิ มานี่เลยมากับมา
ระวังประทัดเนอะได้ยินกงไปจุดแล้ว
เฮ้ยลังเอากลับบ้านนะลังใส่ของ
แล้วอาม่าจะเอาอะไรใส่กลับอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเอาของพวกนี้ใส่
ไม่ใช่ตรงเนี้ย อาม่าเขาจะเอา
ไม่ต้องเดี๋ยวก็มาตามเอง
ม่าไม่เข้าใจมุกเลย เฮ้ยใช้เท้าแตะ
เออ ว่าที่ย่าเขียวๆอย่างเงี้ยคือเขามานานกว่าเราเหรอ
เขา
ยัง
ปลูก
ใช่เด็กตรงนู้นว่างๆนะ
หญ้าสามพัน
ไปรับปลูกยาเถอะ
ทำไมเราไม่ปลูก ตังค์ เดี๋ยวรอลอตเตอรี่มีรางวัลที่หนึ่งเยอะๆ
ทำไมอ่ะ
ทอง
ชวบชวบ
ซื้อทอง ที่
อ้าว ล่วงเยอะแยะเลย
เก้าอี้มาไม่เอามานั่งไอ้ตู้นี่ ต้องให้บอกทุกเรื่อง
หนูร้องไห้หนูกลัวประทัดเรา
ตรงนี้เย็นดีเนาะ เนี่ยถ้าเขาชูเนี่ยเขาอย่างนี้ทั้งวันเลย
มาเจอรี่
ตอนนั้น ที่มารู้เพราะอะไรตอนนั้นน่ะ ที่อาม่าเสีย แล้วมาฝันให้เขาเอาอันนี้ เป็นพัน
มาเจอรี่กลัวประทัดเรา
สวย
โอ้ตอนนี้ไอ้เจอรี่ก็แต่ง
เนี่ย ลูกกลัวมา11 ปีปีนี้12เลย
วันนี้ไม่มีลมด้วยนะ
ไม่เนี่ยเขาใช้หยวกกล้วย
ฮะ พอน
ไหนเดี๋ยวด้วย
หยวกกล้วย
ไม่ใช่
ใช่ ใช้มันแต่มันเป็นหยวกกล้วย
อันนั้นน่ะเราไหว้แล้วอ่ะ สารมันเอาไปทำแตกตื่นเว้ย
บ้า
จริงก็เอาไป พวกเขาบอก เมื่อกี้เจอไอ้คนทำความสะอาดโรงแรม
พกมาจุดแล้ว
เขาบอกว่า เขาไม่ว่างก็ ไหว้ที่บ้านก็ได้เขาบอก
ฟ้าโดนมือเหรอ
ประทัดนี่ไม่ดีนะเนี่ยจุดไม่ค่อยติด
ถูกสองรอบ คงเป็นไร
แล้วมันกินได้เหรอเขาผักบุ้ง
โอ้ย คนที่นี่เยอะ ไม่เหมือนมึงหรอกอะไรก็ไม่ได้นู่นก็ไม่ได้
ไม่โตอ่ะลูกเจ้า คงเป็นไร
ไม่เป็นไรปอด
มันจุดไม่ติด
ไม่โดนมือเปล่า
หนามไง หนามเยอะ
มึงไปซื้อเจ้าในตลาดหรือเปล่า
เขาต้องได้แล้วเลยแน่เลยคงสีทอง
เนี่ยแพงนะเนี่ย
เท่าไหร่ ทำไมของเราไม่มีให้เราปรุงหรอมา
เทียนคุณเทียน
มาบอกว่าปลูกหญ้า3,000
ไม่ถึงอ่ะพ่อไม่ติด
ปีละ3,000 ปลูกหญ้า
ไม่ใช่ปีเดียว
เขาดูแลทั้งปี
เอาเทียนเลยก็ได้ เทียนเนี่ยจะดับอยู่แล้ว
เทียนมันใกล้มือเกินไป
เดี๋ยวก็500เลย
อืม
เอาจริงเลย
หยุดเลย
นั่งได้ไหม
แล้วทำไมป่านนี้ยังจุดไม่ติด
นี่มันข้างโทษกัน
เนี่ย แน่นอน อีเร็ว <laughs> แถมด้วย หมดเลยโอ้
อ่ะ
หมดเลยทีเดียว
ละละ
แสดงว่าใช้ได้ไม่ต้องจุดหลายครั้ง
โอ๊ย แม่บอกอะไรให้ หิว
ก็รู้แล้วแหละแม่
หิวเหมือนกันเลย
มึงจะมาบอกอะไรกูตอนนี้ปะ